สวัสดีครับผมอยู่กับช่องเสี่ยตั้มรถไถซิ่ง channel นะครับเจอกันอีกคลิปนะครับผมใส่ปุ๋ยได้10 วันแล้วครับผมพี่น้องนี่ความเขียวสดชื่นนะครับ โอ้ ไม่มีหญ้านะครับผมระบบเสี่ยตั้มนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเอารถไถเล็กเข้าร่องนะครับผมก็ทำให้พืชนะฮะ มีแสงสังเคราะห์ แสงได้ดีนะครับ ไม่แย่งอาหารกันเกินไปนะครับถ้าปลูกถี่เกินก็ขึ้นลำขึ้นต้นนะครับเขาเรียกภาษาขึ้นต้นขึ้นลำเนาะ แบบนี้ผมก็จัดการแบบ ร่องอันนี้ประมาณเมตร40นะครับเมตร30 40นะครับประมาณนี้เลยก็เริ่มคุมร่องแล้วครับนี่กลางๆก็เริ่มคุมร่องแล้วหัวร่องก็ธรรมดาครับผมอาจจะไม่สวยบ้างสวยบ้างนะครับ ก็มาดูข้างบนเนี่ยมันจะสวยแต่ข้างล่างเนี่ยมันเป็นโซน ดินทรายนะครับนิดเดียวนะครับประมาณเกือบไร่นะครับ มันก็ต้องบำรุงปุ๋ยนะครับแต่โดยรวมเนี่ยโอเคนะครับอันนี้แปลงนี้10ไร่นะครับ11ไร่12ไร่แล้วก็รวมป่ายางเข้าไปนะฮะคลองยางด้วยมันเล็กก็ ประมาณ13ไร่นะครับ13ไร่นะฮะ ก็ราคาดีก็ ขอให้ราคาดีแล้วกันเนาะ ระบบ ราชการใหม่ละรัฐใหม่ละ ก็ช่วยเกษตรกรหน่อยครับผมให้มัน ยังไงล่ะราคามาตรฐานนะครับ3 บาทขึ้นนี่โอเคอยู่ได้เลยนะครับเนี่ย เอาฝากไปด้วยนะครับนี่ เดี๋ยว ขี่ให้ดูไปเรื่อยๆดีกว่าเนาะ มาจอดชม อันนี้มันก็จะเข้า3 เดือนแล้วครับ3 เดือนกว่าแล้ว3 เดือนกว่านะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย3 เดือนกว่านะครับ เหลือจะมา ตัดถางเอาต้นหญ้าต้นอะไรออกนะครับ ให้ เนี่ยสังเกตว่าถ้าต้นมันเนี่ย มีต้นไม้ใหญ่นะครับมีต้นไม้ใหญ่ใกล้ๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวยนะครับแต่ถ้าเขาเนี่ยไม่ได้รับแสงเพียงพอนะครับ ปรากฏว่าสวยนะครับ แสดงว่ามันก็ไม่ต้องการอะไรบดบังนะครับสังเกตง่ายๆเลยนะครับ นี่ฮะเริ่มสวยแล้วนะครับ อันนี้ประมาณ5 ไร่นะครับ5 ไร่มันโตแล้ว3 เดือนจะเข้า4 เดือนแล้วครับ นี่ฮะมันเล็กนะครับ มี2 ชุดนะครับอันนี้ก็ใส่ปุ๋ยได้10 วันเหมือนกันครับผม อันนี้10 วันครับ นี่ ผมว่าจะเอารถลูบออกอยู่นะครับ นี่ฮะ จอดพูดกับ FC ก่อน ก็เพิ่งใส่ปุ๋ยไปนะครับ ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ อันนี้ เพราะว่ามันเล็กเนี่ยใส่ก่อนมันใหญ่นะครับ มันใหญ่เนี่ยจะใส่ทีหลังมันเล็กนะฮะ ประมาณอันนี้ 2 อาทิตย์ 14 วันนะครับ ห่างกันอาทิตย์นึงนะครับผม ก็จากที่ต้นเล็กๆนะครับ ก็เริ่มผึ่งแล้วครับผม ถ้าเราทำมันทำรุ่นมันได้นะครับ ผมว่าโอเคเลยนะครับ นี่สวยงามเลยนะครับ เอาฝากไปด้วยนะครับ นู่นในไร่มันก็แตกใบแล้ว เดี๋ยวมาปั่นแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ อีก 2 อาทิตย์ก็ใส่ปุ๋ยแล้วครับ มันปลูกได้ 14 วัน 14 วันละ เกือบ 20 วันแล้วนะครับนั่น เฮ้ย ไม่ใช่นะ โทษทีนะครับผม 20 กว่าวันครับ 20 กว่าวันแล้ว เกิดแล้ว แตกแล้ว ก็สักเดือนกว่าๆให้เขามีใบสัก 4-5 ใบก่อนนะครับผม ก็จะใส่ปุ๋ยเนาะ นี่โดยรวมนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ อีกอาทิตย์หน้าเนี่ยน่าจะคุมร่องนะครับผม เพราะว่าเราไม่ไปรบกวนรากระบบรากเขาแล้วนะครับผม ก็ดูถ้าหญ้าไม่มีผมก็จะปล่อยนะครับ ถ้าฝนตกประมาณเนี้ยแบบไม่แรงเกินไปเนี่ยก็โอเคนะครับ ผมคล้ายๆว่ากันน้ำกันสารเคมีนะหัวร่องเนี่ยผมจะปาดให้น้ำมันไหลทิ้งนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้ปาดนะครับ ไม่ได้ปาดน้ำก็เลยชะออกไปแบบเวลาฝนตกนะครับ ผมที่ของผมจะต่ำเนี่ยฝั่งข้างบนนี่จะสูงเนาะมันก็ทำให้น้ำทะลักออกเข้าไปนะครับทำให้ร่องมันลีบมันแคบมันเตี้ยนะครับ ไม่ดีนะครับแบบนั้นแต่แปลงนี้เสมอดีนะครับ ใส่ปุ๋ยทันนะครับ เสมอดีนะครับ โอเคนะครับผมฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ